สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ กับการปล่อยรถนะคะ วันนี้ก็จะปล่อยรถโตโยต้ายาริสนะคะ สีส้มคันนี้เลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ตัวนี้สภาพใหม่มากนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาคุยกับลูกค้านะคะว่าการดำเนินการการออกรถการตัดสินใจในการออกรถนี่ลูกค้าตัดสินใจนานไหมอะไรไหมเดี๋ยวเราสอบถามลูกค้ากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อลิขิตวนินครับ
ลิขิตนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะลูกค้า
อายุ26ครับ
โอ้26หน้ายังเด็กอยู่เลยนะคะ นึกว่า20ต้นๆตัวนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไร
เป็นพนักงานบริษัท
พนักงานบริษัทตัวนี้
เอกชน
อ๋อบริษัทเอกชนเนาะ ลูกค้าดูจากเพจหรือดูจากไหนคะ
ดูจากเพจ
ดูจากเพจเนาะตัดสินใจนานไหมที่จะออกรถกับเรา
อ่าคิดประมาณ1 วัน
ประมาณ1วัน
ใช่
ก็ตัวนี้ดำเนินการนานไหมคะลูกค้า
ประมาณ2 วัน
2 วันก็คือดูรถ1วัน แล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้ามาทำสัญญาหลังจากทำสัญญาก็ใช้เวลาแค่2วันในการอนุมัติเร็วมากนะคะ
ใช่ ใช่
ลูกค้าก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับประเสริฐผลนะคะ ก็รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเรานะคะ แล้วก็ฝากลูกค้าบอกต่อๆกันไปด้วยนะคะในการออกรถโอเค
ครับ ได้ครับ
ก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะคะ ว่ารถเราเป็นยังไงสภาพยังไงบริการดีไหมอย่างนี้เนาะโอเค
ได้ ครับ
ก็ยังไงก็ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจประเสริฐผลเรานะคะ
ขอบคุณ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเซลล์นะคะดำเนินการต่อเรื่องการปล่อยรถนะคะ โอเค ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะสำหรับวันนี้แอดมินรถก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ